สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะจ้า พี่น้องจ้า อากาศสดใสคือเก่าเลยจ้าพี่น้องจ้า เนาะอากาศ ดีจ้าวันนี้ อากาศสดใสเหมือนเดิม วันนี้ก็ พามาส่องหน้าต่างหลังบ้านตื่นแต่เช้ากว่าปกติเด้อจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ วันนี้จะพาเอ่อ พี่น้องไปเที่ยวด้วยกันเด้อวันนี้เด้อ จะพาไปเที่ยวเอ่อ ตลาดนัด ของไทยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวอยู่จ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไป มีนัดกับน้องเขาก็จะพาไปเที่ยววันนี้โอ้โหตื่นเต้นตอนนี้ก็ เกือบได้เวลาแล้วจ้ะ ทำอาหารให้คนที่บ้านก่อน มีอาหารว่างสองจาน ผลไม้ หั่นผลไม้นะจ๊ะสองจานวันนี้ไม่มีอะไรนะจ๊ะเพราะว่าแม่บ้านจะไปเที่ยวจ้า พี่น้องจ้านี่คือเมนูของฉันในวันนี้ นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเลย เดี๋ยวเราไปกันเลยจ้าพี่น้องจ้า มาถึงแล้วจ้าตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่
อันนี้สาคูไส้หมูค่ะ โอเคค่ะ วันนี้วุ่นวายโอ้โห
<laughs> ตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่
โอเคนี่ส้มตำข้าวเหนียวนะคะอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาอะไรให้ดูพี่น้องจ๋า
เอาป้ามะลิยกยกหน่อยค่ะยกโอเคยกค่ะยกอ่า แล้วช่องสิงคโปร์ปุ๊บ
เลิศเลยจ้าอันนี้เลิศเลยจ้ามากินมาช่องสิงคโปร์ไกลมากเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คิดว่าน่าจะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แซ่บหลายแซ่บอีหลีอีหลอ
เดี๋ยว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 อวดหน่อยค่ะหมูปิ้ง
คิดว่าอย่างนั้น หมูปิ้ง
อืม
นี่มีทุกอย่าง
ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นยืนกินนะคะ
แต่ คงจะอร่อยนะ
อ่าอันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้
อร่อยใช่ไหมจ๊ะ
สาคูไส้หมูค่ะสาคูไส้หมูกว่าจะได้กินนะคะ
ไม่ลืมบอกว่ามาถึงที่ถึงจุดหมายตัวที่ไหนรู้ป่ะคะหอมบวบเนาะ
อืม ใช่เปล่าหนูใช่ฮัมบวกแล้วก็รถติดแล้วก็ อะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเราก็มายืนต่อแถวกินนะคะคิดถึงเมืองไทยมากค่ะแต่วันนี้สู้ตายค่ะ
มาเด้อ มาเด้อจ้ามากินด้วยกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
อันนี้มีขนมไข่หงส์ด้วยนะคะขนมไข่หงส์นะคะขนมไข่หงส์ค่ะ
ไก่อง
ไข่หงส์ไข่หงส์อันนี้มีหมูปิ้ง
แซ่บ
หมูปิ้ง
นะ มาเด้อจ้ามากินด้วยกันพี่น้องจ้า
มาเด้อค่ะเด้ แซ่บๆเด้อค่ะ
มาเดี๋ยวกินเผื่อจ้ะ
โอเค
เดี๋ยวต่อต่ออีกแป๊บหนึ่ง ต่ออีกแป๊บหนึ่งจ้ะ
โอเคค่ะ
นี่ข้าวเหนียวไง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว
น้องหน่อย
ข้าวเหนียวค่ะ อันนี้ข้าวเหนียว
อันนี้ก็
เดี๋ยวนะ อันนี้มี
ย่าง
หนังไก่กรอบ หนังไก่กรอบ
โอ้เลิศ
หนังไก่กรอบค่ะของสวรรค์บ้านนา
สวรรค์บ้านไปหาที่ไหน
อันนี้ไข่ไข่หงไข่หงไข่หงค่ะไข่หง อันนี้ไข่หง ไข่หงค่ะ
โอ้โหสุดยอด มีทุกอย่างนะจ๊ะ
ส้มตำส้มตำของเด็ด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  อันนี้ค่ะ มีส้มตำค่ะ ส้มตำปูปลาร้า
โอเค
ปูม้านี่ปูม้าเป็นๆนะคะ นี่นี่นี่
โอ้ยสุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ
โอเคจ้ะ
ลูกชิ้นโชว์ยังคะลูกชิ้น
ค่ะสด
อ่ะลูกชิ้นโอ้ยกินฮอดเมืองไทยเด้
มาจ้า มาจ้าสดๆด้วยกันด้วยกัน
วันนี้เรามาเที่ยวฮัมเบิร์กนะคะ เสียงดังมาก อันนี้ตอนนี้เพลงอะไรนะคะป้ามะลิ เพื่อชีวิตใช่ไหม รู้หรือเปล่ารู้ว่าเพื่อชีวิตใช่เปล่า เดี๋ยวไม่รู้เพลงของใคร เหมือนคนเต็ม โอ้ยอย่างนุกพี่น้องจ๋านุกมากเลยอย่างนุกอย่างนุก